สวัสดีครับ ผมชื่อนพพงษ์ตรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อนุกนะครับ ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาริดสีดวงนะครับ ระยะสามเลย แต่ว่ามันเริ่มจากตอนที่อายุ ยี่สิบ กว่าครับ เป็นคือตอนถ่ายอยู่แล้ว แล้วเอามือคลำๆตอนล้างล้างก้นอย่างเงี้ยครับ มันมีมันเริ่มมีติ่งออกมา ตอนนั้นมีปัญหาการขับถ่ายด้วยนะครับ คือเป็นท้องผูกเรื้อรัง มันก็เลยเริ่มมีติ่งขึ้นมานะครับ ทีนี้มันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ จน สองสาม ปีล่าสุดเนี่ยครับ มันถ่ายแล้วมีเลือดออกมาย่าของผมครับ เขาเป็นริดสีดวงเป็นหนักระยะสี่อย่างเงี้ยครับ จนต้องผ่าตัดมันเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ว่า ก็เกิดการติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อสุดท้ายเป็นมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ผมก็เลยกลัวตรงนี้นะครับ คุณพ่อก็เป็นริดสีดวงนะครับ ระยะสี่เลยนะครับ คุณพ่อก็แนะนำให้ทานตัวนี้นะครับ มันเป็นสมุนไพรล้วนด้วย แล้วก็มีอย.ด้วยนะครับ คุณพ่อบอกให้ทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งเย็นหนึ่งก่อนอาหารนะครับ ผมก็ลองทานไปประมาณ สองสาม วัน คือมันยุบมันยุบแบบยุบแบบเห็นผลชัดเจนนะฮะ อ่าแล้วทีนี้ผมก็เลยลองทานต่อดูนะครับ พอทานได้เดือนกว่านะครับ จากระยะสามนะครับที่หัวมันโผล่ออกมาแล้วดันกลับไม่ได้นะครับ มันก็หายไปหมดเลยนะครับ คือหายสบายมากไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการความยุ่งยากไปในการไปหาหมอนะครับ แล้วก็รู้สึกอายที่จะไปหาหมอเหมือนที่ผมรู้สึกนะครับ ก็แนะนำให้ทานตัวนี้นะครับ ผมกับคุณพ่อทานแล้วเห็นผลแน่นอนนะครับ ดูแลตัวเองง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ทาน Ridji นะครับผม